สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง b&m Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นน้ำยาล้างเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นน้ำยาล้างเครื่องนะครับ สั่งจากแอป Shopee นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะมาล้างเครื่อง คราบน้ำมันนะครับของ เจ้าเวฟ100S คันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ เราต้อง มาแกะดูกันก่อนนะครับว่ามัน โอเคไหมนะครับ แกะดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ไปทดลองใช้กันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ65 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้นะครับ